ปลูกผักหน้าฝนมันจะรอดไหมเนี่ย มาอัปเดตจากคลิปที่แล้วตามสัญญานะครับ มาดูกันซิว่าผักที่แม็กปลูกเนี่ยมีอะไรรอดบ้าง ผักแปลงแรกที่ปลูกไปนะครับนั่นก็คือแรดิชหลากหลายสี แม็กเริ่มปลูกวันที่ 21 สิงหานะครับ ผ่านมาเกือบ 1 เดือนตอนแรกน้องก็โตดีอะมาเจอช่วงพายุเข้า 1-2 สัปดาห์ติด ฝนตกทุกวันสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยทุกคนหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมดเลยครับ น้องผักของเราก็ล้มละเนระนาดแต่ก็มีรอดมาให้ชื่นใจอยู่บ้างดูสิหัวเริ่มใหญ่แล้ว ส่วนต้นนี้ก็ดูมีแววน่าจะเป็นแรดิชหัวสีเหลือง ส่วนแปลงบีทรูทนะครับก็เหลือรอดอยู่เท่าที่เห็นเลยทุกคน หัวเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ ตอนนี้มีแต่เวลาปลูกอย่างเดียวเลยครับไม่มีเวลาศึกษาหาความรู้เพิ่มเลย ช่วงนี้งานยุ่งครับปลูกตามมีตามเกิดไปก่อน และแปลงต่อไปคือแครอทหลากหลายสี อันนี้หนักสุดเลยครับ แทบไม่มีรอดเลยทุกคน เหลืออยู่แค่ไม่กี่ต้นเองอะที่เห็นเป็นใบแฉกๆนะไม่ใช่ผักชีนะคือน้องแครอทต่อไปเป็นแรดิชชองดูเกาหลีครับ แปลงนี้ต้นเริ่มใหญ่แล้วครับ แต่เหลือรอดอยู่แค่ไม่กี่ต้นเช่นเดียวกัน และแปลงสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหัวไชเท้านั่นเอง แปลงนี้ดูมีวี่แววน่าจะรอดมากที่สุดครับ ซึ่งตอนนี้ต้นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ตอนนี้ได้แต่ทำใจครับปลูกเอาประสบการณ์ไม่เน้นกิน <laughs> วันนี้แม็กก็มาอัปเดตให้ดูพอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นครับว่าปลูกผักช่วงหน้าฝนของแม็กซ์สดจากสวนเนี่ยจะรอดหรือร่วง